คุณผู้ชมคะนอกจากร่างกายแล้วนะคะการดูแลจิตใจนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะโดยเฉพาะผู้ที่กำลังป่วยอยู่ค่ะและแน่นอนนะคะศิลปะเป็นสื่ออีกแขนงหนึ่งนะคะในการช่วยเยียวยาจิตใจผู้ป่วยได้นะคะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรนะคะยังคุยกันต่อกับเรื่องของโครงการ Art Care ศิลปะภาพถ่ายเพื่อการเยียวยานะคะช่วงที่แล้วทิ้งท้ายไว้นะคะสำหรับเรื่องของการอบรมมีการเปิดอบรมให้ช่างภาพมือสมัครเล่น
อืม
ช่างภาพจิตอาสาด้วยนะคะการอบรมนี้จริงๆความตั้งใจคือ เป็นคนกลุ่มไหนแล้วก็ให้เทคนิค ยังไงคะ
อืม พอเราหลังจากครั้งแรกเนี่ยเป็นรูปของมืออาชีพอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอครั้งที่สองที่โรงพยาบาลหัวทะเลเนี่ยเราก็พัฒนารูปแบบขึ้นมานิดนึงก็คือว่า เปิดอบรมถ่ายภาพเพราะเราต้องการให้มันมี ปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มด้วยให้มีการเหมือนกิจกรรมมาร่วมกันเราก็เลยอบรมบุคลากรในโรงพยาบาลนั้นๆหมอพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็จะอบรมโดยที่พาไปที่เขาใหญ่
ค่ะ
แล้วในหนึ่งวันเราก็จะสอนว่า แต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเราไม่ได้สอนอะไรเยอะ ให้แบบใช้ใจเอาเหมือนกับว่าคิดซะว่าเวลาที่ตัวเองป่วยเนี่ยตัวเองอยากดูรูปอะไรแล้วให้ถ่ายอันนั้นออกมาใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ
แล้วคือโจทย์อันนี้แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปถ่ายแล้วเราก็จะดูแลเรื่องการเทคนิคการใช้กล้องนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่เราจะฟรีค่ะให้แบบถ่ายตามที่ตัวเองจินตนาการที่เห็นอะไรแล้วสวยแล้วถ่ายเลย
อืม คือหัวใจสำคัญคือตัวเองอยากเห็นอะไรล่ะ
ค่ะ ใช่เวลาที่ตัวเองป่วยใช่ค่ะ
แล้วก็ถ่ายออกมาแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ขนาดไม่ใช่แบบไม่ใช่ภาพประกวด
อาค่ะ
นะคะแต่ถ่ายออกมาได้จับใจคนจริงๆทีนี้คอนเซปต์ของทั้ง3ครั้งนะคะทั้ง3ที่ที่ไปติดตั้งเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมดเลยไหมคะ
อืมค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีความแตกต่างกันยังไงในรายละเอียดอะคะ
รายละเอียดของรูปนี่จะไม่ต่างกันเยอะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะแต่ในวิธีการที่เราทำเนี่ยก็จะต่างกันอย่างครั้งแรกนี่ก็เฉพาะของมืออาชีพใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
พอครั้งที่สองจะมีเฉพาะของผู้ที่ผ่านการอบรม
อ๋อ
พอครั้งที่สามที่สภากาชาดอันนี้มิกกันเลยทั้งสองส่วน
ค่ะก็คืออย่างมีของคุณไพโรจน์ด้วยและนอกจากของคุณไพโรจน์มีช่างภาพสารคดีระดับแนวหน้าด้วย
จะมีอะค่ะ ใช่ค่ะ ของคุณธีรภาพใช่ค่ะ
นะคะซึ่ง การจัดวางภาพก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะอย่างภาพของคุณธีรภาพเนี่ยถูกไปอยู่ในจุดที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีความหมายมากๆเลยนะคะคือทีมงานตั้งใจกันยังไงคะภาพตรงนั้น
อืมค่ะค่ะ ตั้งใจเพราะว่าด้วยประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาได้เดินทางบ่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นในต่างประเทศหลายๆที่ซึ่งเขาจะเอารูปมาทำเป็นวอลเปเปอร์
นี่อันนี้คือเหมือนเป็นทางเดินออกไปนะซึ่งทั้งที่เป็นทางตันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะให้มันรู้สึกว่ามันไม่ตันอันนั้นเราก็ได้ไอเดียมาจากที่ต่างๆที่เราเคยดูแล้วพอประจวบว่าพอคุณหมอพามาดูสถานที่ใช่ไหมคะวันที่เราดูสถานที่เราก็รู้สึกว่านี่แหละ
ค่ะ
วันแรกที่คิดไปปุ๊บบอกว่าจุดนี้ต้องได้รับการเยียวยา
โอ้โหอย่างนี้เลยนะคะพี่ที่คิดเริ่มเหมือนคุณหมอแล้วนะคะเริ่มดูออกว่าจุดไหนของโรงพยาบาลที่เป็นสถานที่
ใช่ วันนั้น แบบซึ่งตัวเองทำงานมา 8 ปีไม่เคยรู้สึกไงทุกทีเราก็เดินผ่านแล้วก็ทำงานแต่ว่าเฮ้ยหันมาเออจริงครับพี่เนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะมันตันนี่ค่ะมันอึดอัดเพราะมันเตี้ยด้วย
ใช่ นึกถึงถ้าคนที่กำลังกลุ้มใจแล้วมันออกมาแล้วมันเจอแต่สี่เหลี่ยม
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลือดสมมติถ้าเราเป็นเลือดบวกเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปทางไหนต่อมันเหมือนมีอะไรบางอย่างให้มันไปต่อได้นะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะถามคนสนใจเรื่องศิลปะดีกว่าคุณไพโรจน์ค่ะการวางภาพนี้ก็ถือว่าสำคัญมาก
ครับ
ถือเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะคะถ้าเกิดเราได้ภาพมาเนี่ย
ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการวางภาพเนี่ย มันก็หาสัจสูตรไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
อ่าค่ะ
มันใช้ไม้เหมือนกันเพราะว่าเราจะเห็นว่าอย่างสมมติว่า
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราถ่าย
ค่ะ
portrait เนี่ยแหมเราจะต้องหันอย่างนี้เดี๋ยวนี้บางทีตัดครึ่งนี้ตัดอะไรก็แล้วแต่ผมว่าอันนี้มันเป็นมุมมองของแต่ละคนแต่ละยุคเพราะนั้น
อ่า ค่ะ
อะไรก็ได้นะที่มองเข้าไปแล้วรู้สึกว่าดีผมว่างั้นเพราะว่าถ้าเราจะไปตีกรอบว่า
อืม
แหมการวาง position มันจะต้องมีทฤษฎีเขาจะต้องแบ่งเป็น9ช่อง ผมว่ามัน
เครียดเปล่า
เขาเรียกว่ามันไปขัดจินตนาการ
ๆอ่า
ค่ะเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างนี้
ของโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ ไม่ได้เป็นนักถ่ายภาพเป็นมืออาชีพแต่เป็นอาชีพอื่น
ค่ะ อ่า <laughs> ทุกอย่างก็อยู่ที่ใจนะคะแล้วก็จินตนาการสำคัญ
ผมว่าอยู่ที่ใจนะผมว่า
นี่เสริมนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
อย่างรูปที่เราติดในโรงพยาบาลเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะให้หัวข้อว่ามันอาจจะไม่ใช่ภาพประกวดของช่างภาพที่จะต้องมีคอมโพสมีอะไรที่สมบูรณ์รูปที่ติดในโรงพยาบาลจะมีลักษณะพิเศษของมันบางอย่างซึ่งช่างภาพอาชีพอาจจะมองว่าเป็นรูปธรรมดามากใครๆก็ถ่ายได้แต่ว่ามันมาวางในที่ถูกที่ถูกจังหวะของมันอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันทำหน้าที่ของมันได้มากกว่าภาพที่มัน perfect มากๆจริงๆมันเป็นรูปที่มันเป็นเฉพาะอะค่ะ
ค่ะ
คืออย่างขอเสริมอย่างสมมติเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึง
อย่าง ค่ะ
composition เนี่ยผมว่ายังไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่เมื่อกี้เรามองภาพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ให้ meaning ของภาพมันนำหน้า
ค่ะ
composition ดีกว่า
คุณจิตเป็นหนึ่งในผู้คัดเลือกภาพด้วยนะคะมี
ครับ
กฎเกณฑ์อะไรไหมคะหรือว่าใช้ความรู้สึกเหมือนที่คุณไพโรจน์บอก
ต้องบอกว่าเป็นคนถ่ายภาพไม่ได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นมืออาชีพแต่อย่างที่คุณไพโรจน์บอกก็คืออาชีพอื่น
ค่ะ
นะครับ
อืม
ตัวเองเป็นอาชีพสื่อสารครับนักสื่อสารก็จะดูว่าอยู่ที่ไหนเราอยากจะให้คนรู้สึกอะไร
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเอาสิ่งที่ อาจจะช่วยกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกนั้นไปเพิ่มอยู่ในสถานที่
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอคะมีการ ทำแบบสอบถามไหมคะสำหรับผู้ป่วยนะคะที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์ว่าพอเอาภาพไปติดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อมีครับ ก็หลังจากติดตั้งเราก็มีสำรวจ ผู้มาใช้บริการประมาณ 120 คน
อ่า
อายุประมาณ 20-40 ปีนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เขาก็ เห็นด้วยหมายว่าเขาบอกว่า 95% บอกว่าตำแหน่งจัดวางภาพมีความเหมาะสม แล้วก็ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีความสงบ แล้วก็มีความสุขขึ้น
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือเห็นตัวเลขชัดๆเลยถ้าเกิดตอนนี้เราใช้แต่ความรู้สึกที่เราบอกโอ๊ยรู้สึกดีจังเลยเวลาไปแล้วเห็นภาพแต่นี่มีตัวเลขยืนยันนะคะแต่ดูเหมือนว่าความสนใจในการที่จะนำภาพไปติดตั้งยังมีน้อยอยู่นะคะพี่สมคิดค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
เพราะว่าภาพต่างๆนี่คือ
อืม
สามารถนำไปใช้ได้ฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือจริงโครงการนี้มันเป็นอาจจะแบบเพราะว่ามีการรับรู้ที่น้อย
ค่ะ
ซึ่งคนก็จะไม่ทราบว่าจริงๆทางโครงการเราเนี่ย มีการเอารูปเข้าไปติดให้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเรื่องรูปเนี่ยมันไม่มีค่าลิขสิทธิ์รูป
อ่า
แล้วเราก็จะมีคนเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยช่วยกันในค่าทำกรอบค่าอะไรพวกนี้ค่ะแต่ด้วยบางทีมันจะติดปัญหาว่าคนไม่เข้าใจว่า
ค่ะ อือฮึ
มาทำอะไรแล้วจะทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมฮึมีเป้าหมายในใจไหมคะว่าต่อยอดโครงการให้อ่ะแต่ละปีแต่ละโรงพยาบาลมีจำนวนเท่าไหร่ในการได้ติดภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ จากที่ครั้งล่าสุดนะคะที่เราที่ทำแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าพอมันเนี่ยมันผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันเริ่มมีผลตอบรับมาอย่างที่พระมงกุฎเนี่ยหลายคนก็พูดว่าได้เห็นรูปแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยมีรู้สึกกำลังใจว่าเราจะต้องการทำต่อให้มันต่อเนื่องไม่ใช่ขาดหายไปนะคะโครงการต่อไปเราต้องการเหมือนเราต้องการระดมทุนเพื่อว่าเราจะทำต่อไปปีหนึ่งได้สัก4โรงพยาบาลเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือให้มันเป็นลักษณะของการต่อเนื่องแล้วก็ที่ต้องทำให้มันเยอะเพราะว่าในอนาคตเราจะมีโครงการว่าถ้าเรามีรูปเยอะพอเนี่ยเราจะมีการหมุนเวียนค่ะหมายความว่ารักษาว่าโรงพยาบาลนี้โชว์1ปี
อืม อ๋อค่ะ
สลับไปอีกโรงพยาบาลนึงอะไรเงี้ย
จะได้ไม่เบื่อนะคะ
มันจะได้ไม่เบื่อค่ะมันจะได้หมุนไปได้
อ๋อเพราะว่าบางคนอาจจะต้องไปใช้บริการนี้บ่อยๆนะแล้วก็จะมีการสอนถ่ายภาพให้ผู้ป่วยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะในอนาคตเราคิดว่าเราจะพัฒนาอีกขั้นหนึ่งในแง่ที่ว่าเราจะสอนผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นเลยว่าให้เขาถ่ายภาพซึ่งมันคอนเซ็ปต์มันจะคล้ายๆกับที่เราสอนบุคลากรในนั้นเพราะหนึ่งมันจะมีการมีส่วนร่วมของคนที่อยู่ที่นั่น
ค่ะ อื ม ค่ะ
และถ้าเราผลงานของคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยทุกวันที่เขาเข้าไปทำงานแล้วเขาเห็นรูปตัวเองที่เขาถ่ายอ่ะเขาก็จะมีความสุขเนาะ
ค่ะ
เพราะรู้สึกว่าถ้าเผื่อเขาหมอมีความสุขพยาบาลก็จะมีความสุขเมื่อพยาบาลมีความสุขคนไข้ก็จะมีความสุขไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
และถ้าคนไข้ที่ต้องอยู่เรื้อรังที่ต้องอยู่นั่นนานๆมันก็จะเหมือนเป็นกำลังใจที่จะให้เขารู้สึก
มีความเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอในการที่จะอนุญาตให้ผู้ป่วยเนี่ยอบรมถ่ายภาพถ้าเกิดว่าเข้าไปทำโครงการหรือกิจกรรม
โอ้ได้ครับ กำ ลังนึกถึงเช่นถ้าเป็นผู้ป่วยเด็กเรื้อรังเช่นเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวต่างๆที่เขาต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนๆอาจจะมีประโยชน์ตรงนั้นด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีไอเดียหนึ่งที่พี่คิดเคยกล่าวคือในห้องเวลาเราป่วยเราต้องนอนอยู่บนเตียงพี่คิดลองเล่าว่า
อืม
นึกถึงตรงเพดานว่าจริงๆเราติดข้างฝาคนเห็นคือหมอพยาบาลกับญาติคนป่วยก็มองแต่ด้านบนเพราะฉะนั้นพี่คิดก็มีอีกแนวนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ตอนอย่างนี้นะ ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
ว่า ติดตรงเพดาน
ค่ะ
นะครับ
ด้วยความที่มีอยู่ครั้งนึงเราป่วยเองนะคะแล้วก็เข้าไปนอนในโรงพยาบาลแล้วเราก็คิดว่ารูปมันควรจะติดที่ไหนไปมาเราก็ปิ๊งว่าจริงๆรูปให้คนไข้ดูต้องติดข้างบนเลย
อืม ค่ะ อาจจะต้องปริ้นออกมาแล้วแปะไปบนเพดานเลยเป็นวอลเปเปอร์นะเพราะถ้าเดี๋ยวเป็นรูปเดี๋ยวหล่นลงมา
ใช่ใช่แบบเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นท้องฟ้าเป็นข้างบนใช่ไหม ใช่ค่ะแต่จะมีเทคนิคเป็นวอลเปเปอร์ติดนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรื่องของการระดมทุนนะคะตอนนี้ วันนี้นะคะศิลป์สโมสรต้องบอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยแล้วก็อิ่มใจเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยเป็นจิตอาสาแล้วก็มาร่วมในรายการเพื่อจะบอกต่อคุณผู้ชมนะคะคือถ้าเกิดว่าสนใจถ้าเกิด ทำงานโรงพยาบาลหรือมีคนรู้จักทำงานโรงพยาบาลติดต่อได้หรือว่าถ้าถ่ายภาพสามารถนำภาพมาสมทบ
ได้ค่ะ
ด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะในอนาคตเราจะทำเป็นธนาคารภาพค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือว่าให้คนที่มีรูปที่มันตรงกับที่เราต้องการ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นช่างภาพมืออาชีพก็ได้ค่ะเหมือนกันคุณไพโรจน์อย่างเงี้ยซึ่งรูปสวยกว่ามืออาชีพอีก
อืม
<laughs> รูปมันต้องตรงกับประเด็นที่เราต้องการใช่ไหมใครก็ได้ที่มีรูปที่เราต้องแบบประเด็นที่เราต้องการอันเนี้ยก็บริจาคเข้ามาให้เราได้
ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะถ้าเกิดอยากส่งภาพมาติดต่อที่ไหน
ที่โดยตรงก็ได้ค่ะหรือว่าในFacebook
ค่ะ
นะคะซึ่งเราตั้ง Facebook เป็นชื่อ Art Care เลยค่ะ
ก็คือ search คำว่า Art Care ติดต่อมาถ้าเกิดอยากบริจาคภาพและถ้าเกิดตอนนี้เห็นบอกว่าต้องการระดมทุนนะคะการระดมทุนจะมีวิธีการยังไงคะเผื่อคนทางบ้านสนใจ
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้กำลังคิดว่าคือเป็นคนที่ระดมทุนไม่เป็นเนาะ <laughs> ที่ผ่านมาโครงการก็เลย5 ปีก็เลยเอาจากเพื่อนๆกันคนที่รู้จักเองค่ะแต่ตอนนี้มีไอเดียว่าเราต้องการทุนจากรัฐบาลด้วยหรือจากหน่วยงานที่มี
ค่ะ อืม
ที่ต้องการที่จะช่วย support โครงการนี้
ค่ะ
แล้วก็จริงๆว่ามันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากเพราะอย่างรูปเนี่ยมันก็ไม่มีลิขสิทธิ์มันเป็นรูปฟรีอยู่แล้วเราก็จะเป็นลักษณะของค่ากรอบค่าเดินทางอะไรไม่เยอะอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยากให้คุณไพโรจน์นะคะช่วยส่งต่อความรู้สึกหน่อยเพราะว่า พอมีคนติดต่อไปก็หาภาพแล้วก็มาช่วยสนับสนุนทันทีเลยบางคนทางบ้านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรูปเราจะสวยหรือเปล่าจะให้เขาได้ไหมไปติดแล้วจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วธรรมชาติของคนเลยนะครับเวลาเรามีอะไรเราก็อยากจะโชว์นะ
ค่ะ
ฮะแต่บางคนอาจจะไม่มั่นใจ
อืม
ว่าเอ๊ะไอ้รูปที่เรามีเนี่ย มันสวยพอหรือเปล่าแต่ผมอยากจะพูดว่า
ค่ะ
เรื่องของอาร์ตเนี่ยมันเป็นเรื่องของมุมมองที่ต่างกันเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องอย่าไปแคร์ตรงนั้น
ค่ะ
ว่าเอ๊ะรูปของเราจะคืออย่าไปคิดนำว่า รูปเรามันจะดีพอไหมหรืออะไรในขณะที่เรามองว่าไม่สวยคนอื่นอาจจะมองว่าสวย นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าต้องตัดประเด็นนี้ไป
ค่ะ
เอาเป็นว่ามีอะไรก็ส่งมาก่อน
ส่งมาก่อน
เพราะว่าถึงแม้ว่าส่งมานะครับ จะไม่ได้ใช้เราก็รู้สึกอิ่มเอิบใจและที่เราได้
ค่ะ
เหมือนการให้
แบ่งปัน
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
นะฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เหมือนกับเราทำบุญ
อื
ค่ะ
ม
นะครับเราไม่รู้หรอกว่าทำบุญไปแล้วเราจะได้อะไร ตอบแทนกลับมาแต่สิ่งหนึ่งที่ได้ณวันนั้นตอนที่เราทำบุญก็คือความอิ่มเอิบใจเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำคัญ
ค่ะ ภาพถ่ายนี่สะดวกให้ส่งมาเป็น soft file เป็นไฟล์หรือว่าให้เป็น
เป็นไฟล์ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันก็สัก4-5 เมกมันก็ได้แล้วค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าสนใจนะคะอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะคะ Art Care ภาพถ่ายเพื่อการเยียวยานะคะส่งภาพได้โดยตรงที่ Facebook Search คำว่า Art Care นะคะหรือท่านไหนสนใจนะคะอยากที่จะอบรมการถ่ายภาพเพื่อการเยียวยาก็ติดต่อถามถ่ายกันได้นะคะวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เป็นจิตอาสานะคะที่อยากที่จะช่วยเยียวยาผู้ป่วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะศิลป์สโมสรเวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Kindness in your voice does not make up for this. Settle in the moment and think hard. You could be the best person I ever know, or you could be.